สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็จะมาต้มมาม่าเส้นใหญ่กันนะคะ ต้มอย่างไรให้เหนียวหนึบ วันนี้เรามีวิธีค่ะ วิธีการนับว่าต้มห้านาทีก็คือนับตอนน้ำเดือดนะคะ หลังจากน้ำเดือดเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้น้ำฟูๆอย่างนี้แล้วก็ตั้งเวลานะคะ ที่นาฬิกาเราห้านาที แล้ววิธีของเราอีกวิธีนึงก็คือ ต้มให้เส้นอร่อยนะคะ ก็คือใส่น้ำมันพืชลงไปหน่อยนะคะ เพื่อให้เส้นเหนียวนุ่มหนึบ ก็คือนี่เลยค่ะ น้ำมันพืชที่บ้านเรา ใส่ลงไปประมาณนิดนึง หลังจากที่เราต้มห้านาทีเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟเลยค่ะ เรามาดูเส้นกันนะคะ ว่าเหนียวนุ่มหนึบขนาดไหน สูตรของเรานี่ขอบอกว่าเหนียวนุ่ม จริงๆนะ นี่นะคะก็คือเส้นที่เหนียวนุ่มหนึบนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมหนึ่งเส้นว่าเป็นยังไงกันบ้าง อืม นุ่มจริงๆนะคะ สูตรของเรา หลังจากนั้นเราก็ใส่นะคะ น้ำมันที่เขาแถมมากับถุง ใส่เครื่องไปเลยค่ะ Spicy Adapter นะคะ ทำกินเองก็อร่อยได้ ชอบผักเราก็ใส่ผักนะคะ สามารถปรุงรสได้ อันนี้ก็คือวิธีที่เราบอกให้ต้มเหนียวนุ่มหนึบนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยดีด้วย ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ